ฟิล์ม ธนภัทรโชว์ผลภูมิคุ้มกันพุ่งสูงกว่า แปดร้อย หลังฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม เป็นอีกหนึ่งบุคลากรในวงการบันเทิงที่เข้ารับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกหนุ่ม ฟิล์ม ธนภัทร กวิละ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการลองไปตรวจภูมิคุ้มกันทำเอาเจ้าตัวแฮปปี้สุดๆ เพราะผลที่ได้ที่มีภูมิคุ้มกันสูงในระดับที่ใช้ได้ พร้อมทั้งแนะนำให้ผู้ที่ฉีดครบ สอง เข็มแล้ว หากต้องการรู้ภูมิก็รอสัก สามถึงสี่ อาทิตย์ แล้วค่อยไปตรวจว่ามีภูมิคุ้มกันมากเท่าใด โดยฟิล์ม ธนภัทรได้มีการโพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมโชว์ผลตรวจภูมิคุ้มกันที่ระบุว่ามีภูมิคุ้มกันสูงถึง แปดร้อยสิบสี่จุดห้าศูนย์ เอ ยู ทับ เอ็ม แอล พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าเมื่อธนภัทรฉีดวัคซีนมาแล้ว สอง เข็มเรียบร้อย อยากรู้ว่ามีภูมิไหม มาถึงจุดนี้ก็ต้องตรวจครับ ผลออกมาคือ แปดร้อยสิบสี่จุดห้าศูนย์ เอ ยู ทับ เอ็ม แอล ซึ่งคุณหมอบอกว่าผลที่ได้นี่เรียกว่าใช้ได้เลย สบายใจละ ส่วนใครที่ฉีดวัคซีนแล้ว อยากรู้ภูมิของตัวเอง ก็ให้รอให้เข็มที่สองครบสัก สามถึงสี่ สัปดาห์ แล้วค่อยไปตรวจ อ้อ อย่าลืมปรึกษาคุณหมอกันนะ ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ในบุคคลวงการบันเทิง ตลอดจนแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวเน็ตแห่ถามกันเพียบว่าพระเอกหนุ่มฉีดวัคซีนอะไร ทางด้านของหนุ่มฟิล์มก็ได้ออกมาตอบว่า ขออนุญาตตอบเรื่องวัคซีนนะครับ มีหลายคนเข้ามาถามเยอะว่าฉีดอะไร คือฉีดเป็นซิโนแวคทั้งสองเข็มเลยครับ